ทำสลัดกุ้งชุบแป้งทอดเวอร์ชันกุ้งกรอบนาน แถมลดการอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดโซเดียมด้วยทำยังไงมาดูกันค่ะ
ท
เคล็ดลับคือการใช้แป้งทอดคุมมัน นั่นก็คือรสดีเมนู แป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จ สูตรลดการอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดโซเดียม แป้งนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้ของทอดกรอบนาน อมน้ำมันน้อยกว่าเดิมแถมลดโซเดียม วิธีใช้ก็ง่ายมากแค่ผสมแป้งหนึ่งซองกับน้ำเย็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วนำกุ้งลงชุบโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม เพราะเป็นแป้งมีรสชาติที่ปรุงรสมาให้แล้ว โดยมีส่วนผสมของรากผักชีกระเทียมพริกไทย ไม่ต้องหมักหรือปรุงเพิ่มเลยค่ะสะดวกมากๆแค่ชุบแล้วทอด
ค่ะ
จะชุบกับผักหรือเนื้อสัตว์ก็ได้เลยว่ากรอบอร่อยครบรส
บอก
แถมยังพิเศษไม่เหมือนใครเพราะลดการอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดโซเดียมให้แบบใหม่สุดๆ นี่ลองซับให้ดูกันชัดๆ เห็นไหมคะว่าแทบไม่มีน้ำมันออกมาเลย
ค่ะ
คือไม่ได้แค่กรอบนานแต่ยังคุมมันได้จริงๆด้วย กุ้งที่ทอดเสร็จแล้วจัดลงใส่จานสลัดค่ะ เพียงเท่านี้สลัดกุ้งชุบแป้งทอดก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟ เป็นเมนูของทอดที่ healthy กินได้แบบ happy เพราะทั้งกรอบอร่อย น้ำมันน้อยลดโซเดียมใครอยากกินของทอดได้สบายใจมากขึ้น
ใคร
ก็อย่าลืมมีติดครัวไว้เลยนะคะ รสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จ สูตรลดการอมน้ำมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดโซเดียม ซองเดียวจบครบจริงๆ หาซื้อได้ที่เซเว่น โลตัส บิ๊กซี และห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ